ประโยชน์ของนมแม่นะคะ การที่คุณแม่เลี้ยงลูกด้วยนมแม่นะคะ มีประโยชน์มากมายหลายอย่างเลยนะคะ สวัสดีค่ะ หมอป๊อป Dr. Slakjid Pop ค่ะ หมอเด็กหมอทารกแรกเกิดค่ะ วันนี้จะมาคุยถึงเรื่องของประโยชน์ของนมแม่นะคะ ประโยชน์ของการประโยชน์ของการที่คุณแม่เลี้ยงลูกด้วยนมแม่นะคะ แบ่งเป็นสองฝั่งนะคะ ทั้งในฝั่งของลูกแล้วก็ฝั่งของแม่นะคะ ในฝั่งของลูกเนี่ยค่ะ ลูกก็จะแข็งแรงนะ ในเรื่องของระบบทางเดินหายใจ ลูกก็จะไม่ป่วยง่าย และลูกที่ได้รับนมแม่นะคะ ก็จะลดการติดเชื้อในระบบทางเดินอาหาร ไม่ว่าจะเป็นอุจจาระร่วงเฉียบพลันรุนแรง อาเจียนรุนแรงนะคะ หรือในกรณีเด็กคลอดก่อนกำหนดนะคะ ก็จะช่วยลดภาวะลำไส้เน่าเปื่อยได้ หรือที่เราเรียกว่า necrotizing enterocolitis นอกจากนี้นะคะ ลูกที่ได้รับนมแม่ก็ลดโอกาสที่จะเกิดภาวะ sudden infant death syndrome หรือว่าไหลตาย ในเด็กที่ได้รับนมแม่นะคะ ก็ยังลดโอกาสที่จะเป็นโรคเบาหวานชนิดที่หนึ่ง แล้วก็โรคอ้วนอีกด้วยค่ะ ในด้านของคุณแม่นะคะ ก็จะช่วยลดโอกาสเกิดมะเร็งเต้านม มะเร็งรังไข่นะคะ และเรื่องของความดันโลหิตสูงต่างๆ นอกจากนี้นะคะ คุณแม่ที่ให้นมแม่ก็ลดโอกาสที่จะเกิดภาวะเบาหวานชนิดที่สองอีกด้วย คุณแม่ที่ให้นมแม่นะคะ ก็จะหุ่นดีนะคะ เพราะว่าการให้นมแม่เนี่ยก็จะใช้พลังงานนะคะ เพิ่มขึ้นจากเดิมเนี่ย ห้าร้อย แคลอรี่ ก็ใช้พลังงานเท่าๆกับตอนที่คุณแม่ตั้งครรภ์นะคะ หรือมากกว่าด้วยซ้ำนะคะ ก็จะทำให้คุณแม่หุ่นดีเข้าที่เร็วขึ้นนะคะ เป็นไงคะ ประโยชน์ของการเลี้ยงลูกด้วยนมแม่มีมากมายทีเดียวนะคะ หมอป๊อปก็สนับสนุนนะ ให้พวกเราเลี้ยงลูกด้วยนมแม่นะคะ สำหรับวันนี้นะคะ หมอป๊อปไปก่อนนะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า ขอให้คุณมีความสุขกับการเลี้ยงลูก สวัสดีค่ะ